กรรชัยเผยที่มา 2M เบื้องหลังแก๊งเรือ ลั่นฟ้องเปิดภาพผู้หญิงอีกคนคือใคร หนุ่มกรรชัยเผยในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ถึงประเด็นกุนซือที่อยู่บนเรือที่ชื่อเอ็มซึ่งเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาเมื่อวันก่อนว่าข่าวที่ออกมาสับสนไปเยอะแยะมากมายแต่ประเด็นในข้อเท็จจริงผมจะบอกให้ฟังเอ็มจริงๆชื่อพิมพ์เรื่องเกิดขึ้นหลังแตงโมตกเรือไปแล้วคืนนั้นทั้ง5คนพยายามหาคนจะช่วยเหลือว่าเขาต้องทำอย่างไรต่อไปเขาติดต่อไปหาเอ็มหรือพิมพ์ซึ่งกำลังนั่งดื่มอยู่เลยบอกพรุ่งนี้แล้วกันจากนั้นไปคุยกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งพิมพ์ชื่อเล่นเอ็มเลยเรียกทนายมาทนายชื่อเอ็มทนายชื่อเอ็มเหมือนกันเป็นผู้ชายเอ็มพิมพ์ค่อนข้างรู้แนวทางว่าต้องเป็นแบบไหนเวลาเกิดเหตุขึ้นอย่างตกเรือเขารู้จักหน่วยงานที่จะติดต่อผมมีโอกาสได้พูดคุยกับเขาเขาแจ้งผมมาแบบนี้เขาบอกว่าที่นำเสนอกันออกไปผิดหมดเลยเขาชื่อเอ็มทนายก็ชื่อเอ็มไปเจอกันที่ร้านอาหารหลังจากนั้น5คนก็ไปคุยกับทนายตั้มแล้วจะกลับมาให้ทนายเอ็มให้น้องเขาทำแต่เขาไม่ทำแล้วถามว่าไปแนะนำให้เลื่อนพบตำรวจไปก่อนจริงไหมเขาบอกว่าเขาพูดจริงเขามีไลน์หลักฐานการพูดคุยจริงคืนนั้นคนในกลุ่มนี้คือโรเบิร์ตคุยกับเขาบอกจะมาหาเขาตอนนั้นเขานั่งดื่มอยู่เลยบอกว่าใจเย็นจะมาทำไมเดี๋ยวประสานหน่วยงานอื่นให้เขาแจ้งไปบางพลัดแล้วแต่บางพลัดบอกว่าไม่ใช่พื้นที่เขาไว้พรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกทีเขามีลายนี้อยู่น่าจะเป็นส่วนที่ทำให้เขาโดนเรื่องเลื่อนตำรวจออกไปก่อนเร็วๆนี้เขาจะออกมาพูดเขาขอให้รักษาสิทธิ์ของเขาด้วยในการนำเสนอภาพของเขาถ้ามีการนำภาพของเขาออกมาเขาจะฟ้องเขาจะดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะเขาถือว่าตัวเขาตอนนี้ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ศาลยังไม่ได้ตัดสินเขาใครเอาภาพออกมาถือว่าไม่เคารพสิทธิ์เขาเขาโทรมาบอกผมก่อนเข้ารายการมี 2M เป็นผู้ชายทั้งคู่ส่วนผู้หญิงที่ชื่อพัดเป็นอีกคนนึงไม่เกี่ยวกันเลยคนชื่อพัดไปเกี่ยวกับทางฝั่งปอเหมือนเป็นพี่ที่สนิทคนหนึ่งของปอเป็นผู้หญิงวันนั้นมาออกโหนกระแสก็มาด้วยหน้าตาสวยผมเจอแล้วแต่ตอนนี้มีการจับตัวละครมาโยงกันไงเป็นเรื่องเป็นราวเลยส่วนเจ้าของร้านอาหารเป็นอีกคนนึงเลยเป็นผู้หญิงอันนั้นเขาไม่เกี่ยวที่คนกำลังสับสนคือพิมพ์หรือเอ็มเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวสุขุมวิทคืนที่เกิดเหตุกลุ่มนี้ก็โทรไปหาพิมพ์หรือเอ็มเขานัดไปคุยอีกวันที่ร้านอาหารหลังจากนั้นตามทนายที่ชื่อเอ็มมาเหมือนกันคนนั้นพูดทีคนนู้นพูดทีเรื่องมันเลยขยายกว้างไม่รู้ใครเป็นใครเลยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ